ซุปตาร์สตอรี่ ดาราชวนคุย ชอบกดไลค์ ใช่กดแชร์ ภูมิใจเสนอ
ยาเร่งนู่นนี่หรือยาฆ่าแมลงมันไม่ได้ตายทันทีหรอกแต่ว่ามันไปสะสมหรือมันไปส่งผลเสียให้สมองเป็นแบบผมเนี่ย
สะสม มึงกินแดกเข้ามาอะไรเยอะ
คือเด็กกูกินหลายอย่างอะไรเงี้ยกูเลยโตมาเป็นแบบเนี้ยไม่ค่อยตกกะปินะ
ปกติ
ไม่ใช่หยิบอย่างนู้นอย่างนี้มาด้วยบางทีกูไม่ได้ดูนะว่าเป็นดอกกล้วยไม้ปะเนี่ยอร่อยเฮ้ยมันอร่อยนะเว้ยใครอย่าไปบอกว่ามันไม่อร่อยนะเว้ยกูรู้สึกว่ามันอร่อยกว่าดอกไม้หลายตัวที่กูทดลองกินมา
หรอ
จริงมึงไม่ลองมั้งเหรอ
กูกินผักไม่เป็น
กินผักไม่เป็นแล้วมึงถามกูยัง แต่กูกินได้ทุกอย่างเว้ยที่มันกินได้นะกูทดลองกินแล้วคือดอกไม้หลายตัวที่กูลองมาเนี่ยดอกกล้วยไม้เนี่ยอร่อยเกือบสุดเลยนะเว้ย
สุดจริงๆ
มันมีความกรอบด้วยนะเว้ย มีความกรอบในตัวของมันนี่กูพูดจริงๆนะเว้ย
แต่ว่าดอกกล้วยไม้อันนี้นะคะคือเราเนี่ยนะคะ เอามาสกัดนะคะเป็น โลชั่นนะคะแล้วก็มาร์กหน้าของเรานะคะก็คือชื่อแบรนด์เนี่ยเขาก็บอกไว้แล้วนะคะ Orchid Wonder นะคะคือสารสกัดหลักของเขาคือเป็นดอกกล้วยไม้นะคะเรางับเพราะกูว่าเป็นสารสกัดจากดอกกล้วยไม้ให้เขาแล้วมึงงับโอเคปะนี่นะคะเป็นแบรนด์ Orchid Wonder นะคะเป็นสารสกัดหลักนะคะที่เป็นดอกกล้วยไม้แทบทุกอย่างเลยนะคะ นอกจากดอกกล้วยไม้เนี่ยมีประโยชน์หลายๆอย่างนะคะพอเอาไปสกัดออกมาแล้วเนี่ยสามารถมีประโยชน์ได้หลายๆอย่างเลยด้วยกันแต่อันนี้เป็นดอกกล้วยไม้ที่สุดยอดมากๆนะคะเป็นสารสกัดหลักที่มาจากดอกกล้วยไม้ จริงๆ
Hi,
แอม
I'm Charlie Potter.
หล่อแล้วหล่อเลย เอาแล้วมึง เอาแล้วตายกันทั้งวงการอ่ะนาทีเนี้ย
ไม
ตายกันทั้งวงการ
่ผมอยากจะย้ำอีกทีนึงนะครับว่าดอกกล้วยไม้เนี่ย กินได้นะครับแล้วก็ปัก <laughs> กูขอสักครั้งเออกูขอเถอะ
สักวันน่ะ กูว่าสักวันน่ะ
ขอสักครั้งอ่ะ
กูบอกเลยสักวันน่ะมึงต้องเป็นอย่างนี้แล้วเป็นสักวันที่บอกขอโทษนะคะขอไปปิดไลฟ์ก่อนนะคะ
ไอ้ไม่เป็นหรอกกูเนี่ย
เดี๋ยวกูถือไปให้แล้วมึงเข้าโรงพยาบาล
เด็กๆอย่าทำตามนะครับไม่ใช่เรื่องดีนะครับผมการกินของมั่วซั่วแบบผมเนี่ย
อันนี้เราคัดมาให้แล้ว
ใช่ไม่ใช่ไปเห็นหมึกบูลิงปุ๊บคีบแดกนะอย่าไปทำนะครับ
ไม่ได้ไม่ได้
ซึ่งผมทำมาแล้วนะครับแต่บอกเด็กๆว่าอย่าไปทำนะครับไม่ใช่เรื่องดีนะครับผมเนื่องจาก นรกยังไม่ต้องการผมนะครับ
นรกยังผลักไสไล่ส่งแน็ก
ฮะแต่ถ้าพอไปถึงเวลาไปนรกกูก็เจอมึง แน่นอนไอ้กัด มึงอยู่หลุมไม่ห่างกูหรอกกูพูดจริงๆ
200 ml นะคะโลชั่นของเรานะอย่างที่บอกใช้ไปแล้วนะคะจะเพิ่มความชุ่มชื่นให้กับผิวนะคะทำให้ผิวกระจ่างใสนะคะโลชั่นเป็นเนื้อที่ Emulsion นะคะ คือซึมไวไม่เหนียวเหนอะหนะนะคะกลิ่นโลชั่นสกัดจากดอกโมกและกล้วยไม้ป่านะคะ มีกลูตาไทโอนจากธรรมชาติ นั่นก็คือเป็นสารสกัดจากรากดอกโบตันนะคะทำให้ผิวค่อยๆกระจ่างใสขึ้นไม่ได้ขาวกระจ่างใสแบบหมายถึงว่าไม่ได้ขาวเลยทันทีนะ มันจะค่อยๆกระจ่างใสเพราะมันเป็นธรรมชาติมากๆค่ะ
เพราะว่าเขาไม่ได้ใช้พวกสารที่มันแบบผิดกฎหมายนะครับมาแบบเร่งขาวหรือแบบผัด
เคมี ไม่มีสารเร่งขาว
ลอกหนังคุณให้แบบว่ามันขาวไวอะไรแบบนั้นนะฮะแต่อย่าซึมนานนะครับเดี๋ยวแม่เป็นห่วงแฮ่ไม่ได้เกี่ยวเลยนะฮะ
ใช่
เคลมว่าซึมไว
ซึมไวซึมไว อ่ะเดี๋ยวลองทาดูเลยไหนๆก็ไหนๆแล้วอ่ะลองทาปุ๊บพอทาปั๊บ พอทาปั๊บ
มึงจะได้มุกอะไรเนี่ย
ซึมไวไงทาปุ๊บปุ๊บแล้วเป็นยังไง ซึมไวจริง ซึมไวเลยอ่ะ ไปโรงพยาบาลไหม ไปโรงพยาบาลเลย
อ้าวซึมไวป่ะล่ะดูดิ
ซึมไวจริงมันหายไปแล้ว
หายไปหมดแล้วเนี่ย
แล้วมันก็ไม่เหนียวเนอะหนาด้วยอันนี้จริงๆแล้วอ่ะเราทาทับไปหลายรอบมากแล้วนะเว้ย <laughs> ยังไม่ตาย
ครีมหอมว่ะ
จริง
นี่นะฮะ มีมาร์กหน้าด้วยมีมาร์กหน้าแล้วก็มีโลชั่นทาผิวนะครับแล้วก็มี น้ำหอมนะครับปรับอากาศกลิ่นห้อง
กิน
กลิ่นอะ
น้ำหอมปรับอากาศถูกแล้ว ถ้าเป็นน้ำหอมฉีดตัวเป็นน้ำหอมฉีดตัวแต่นี่คือน้ำหอมปรับอากาศ
น้ำหอม คือถ้าคุณเอาไปใช้ในห้องคุณจะหอมกลิ่นธรรมชาติเลยนะฮะ
หอม ใช่กลิ่นเขาก็จะเป็นกลิ่นเดียวกับกลิ่นโลชั่นเลยนะคะใครที่ชอบกลิ่นโลชั่นแล้วเนี่ยก็สามารถซื้อน้ำหอมปรับอากาศเนี่ยไปด้วยได้
ลองใช้กันนะเพราะว่าเขาทำของดีมาจริงนะผมก็พูดซ้ำๆนี่แหละ
ของดีมาจริงๆนี่แหละค่ะนะคะมีอยู่
ตัวนี้ทาอะไรนะมึงพูดอะไรนะมึงพูดอะไร
วัน อันนี้มีอยู่สามมีวันนี้มีอยู่3ตัวด้วยกันใช่ไหมมีโลชั่นซึ่งอันนี้2ตัวนี้เป็นตัวเดียวกัน นี่นะคะย้ำอีกทีเนาะอันนี้เป็นสองตัวนี้เป็น2ตัวเดียวกันนะคะอันนี้คือ200 ml ว้าย <laughs> อันนี้200 ml นะคะส่วนอันนี้100 ml นะคะ
คนบอกร้อนใช่ครับวันนี้นะช่วงนี้อากาศร้อนมากนะฮะขอให้ทุกคนนะครับดูแลสุขภาพของตัวเองอย่างดีด้วยนะครับเนื่องจากว่าถ้าอากาศร้อนเนี่ยมันอาจทำให้เราเกิดตกสฮีทได้นะฮะ
ร้อนดิ heat stroke
<laughs> ขอบคุณครับที่ช่วยแก้นะฮะคือถ้าคนอาจจะแบบชอบออกกำลังกายเนี่ยช่วงนี้ผมแนะนำว่าอาจจะแบบเลี่ยงการออกกำลังกายแบบกลาง
ออกกำลังกายในห้องแอร์ได้ไหมคะ
ได้ครับผมถ้าออกในห้องแอร์หรือว่าคุณรู้ตัวทันก็ดีนะครับผมถ้าสมมุติว่ารอออกอยู่แล้วรู้สึกแบบเฮ้ยมัน
มันร้อน
ร้อนมันอึดอัดหรือร้อนเกินไปเนี่ยก็แนะนำให้
ร้อนไหมเมื่อกี้ตอนเต้นอ่ะ
ร้อนไม่ร้อนไม่ร้อนแอร์ 2ตัว
อ๋อโอเค
มันเลยไม่ร้อนมากนะฮะก็คือให้ดูแลตัวเองดีๆด้วยนะครับช่วงนี้นะอากาศร้อนมากนะครับใครที่ต้องตากแดดก็อดทนนะครับผม ไม่ก็กูพูดจริงมั้ยล่ะคนที่ต้องทำงานตากแดดอ่ะคุณก็ต้องอดทน
ไม่จริงๆต้องรู้ limit ตัวเองด้วยเอางี้ดีกว่าต้องบอกเขาว่าเวลาไปอยู่ทำงานกลางแดดบางคนต้องทำงานกลางแดดจริงๆแหละแต่หมายถึงว่ารู้ limit ด้วยว่าหมูว่าเฮ้ยมันไม่ไหวจริงๆอ่ะให้รีบเข้าร่มเนาะไปหาน้ำหาท่ากินพักผ่อนบ้างนะคะอย่ายืนแบบนานเพราะมันตายได้จริงๆนะเว้ยทุกคนมันตายได้จริงๆ
ตายเลย คือแบบบางคนเนี่ยที่เป็นแบบ คือแบบเข้าใจว่าตัวเองแบบอาจจะแบบสุขภาพแข็งแรงมากเนี่ยก็ยังเกิดอันตรายต่อร่างกายได้นะครับก็อันนี้คือเป็นห่วงนะอยากบอกทุกคนนะครับในช่วงนี้เนี่ยผมได้ยินข่าวแบบในแทบทุกวันเลยนะนักวิ่งหรือว่านักปั่นจักรยานหลายคนเนี่ยคือแบบว่า
ใช่ใช่ ใช่ใช่ใช่ เป็นลม
แบบเป็นลมหรือบางคนก็อาจจะแบบช็อกหมดสติได้นะครับผมถ้าไปโรงพยาบาลแล้วเขาปั๊มช่วยทันก็โอเคอะไรเงี้ย
นี่พูดจริงๆไม่ว่าจะแข็งแรงขนาดไหนเจอแดดขนาดเนี้ยโหมันตายได้นะเว้ยทุกคนจริงๆต้องดูแลตัวเองดีๆกันเยอะๆเลยนะคะแต่ถ้าอยากปกป้องผิวนะคะก็ต้องนี่เลยนะคะ
อืม ใช่ อืม
โลชั่นนะคะ Orchid Wonder นะคะเสื้อนี้นะคะเป็นสารสกัดจากดอกกล้วยไม้เย็นนะคะไอ้ดอกกล้วยไม้สารสกัดเย็น
ดอกไม้เย็นเหรอ
<laughs> มันไปอยู่ในตู้เย็นไงเขาเลี้ยงในห้องแอร์
อ๋อเลยเย็นนะฮะ ก็จะยิ่งกรอบเลยนะกูว่าขนาดไม่เย็นยังกรอบอร่อยเลยนะฮะ อืม
<laughs> ไม่ดอกกล้วยไม้สกัดเย็นนะคะอย่างที่บอกย้ำไปเนาะย้ำไปแล้วย้ำโปรไปเรียบร้อยแล้วนะคะก็
เพื่อนฝากถามว่ากินได้ไหมอันเนี้ยถามจริงว่าถามจริงหรือเปล่า <laughs> ตัวครีมเนี่ยผมไม่แนะนำให้เพื่อนๆได้กินนะ
มันกินไม่ได้ตัวครีมกินไม่ได้
ไม่แนะนำให้กินนะครับถึงผมจะลองชิมมาร์กหน้าเข้าไปบ้างแต่ว่าผมก็ยังแนะนำให้เพื่อนๆอย่าไปกินนะครับผมเอาทาตัวอย่างเดียวก็พอแล้วครับ
ทาตัวอย่างเดียวก็พอค่ะ
คือช่วยบำรุงผิวคนที่ไปตากแดดมาหรือใครที่ว่าต้องออกไปโดนแดดหรือว่าแบบว่ารู้สึกว่าแบบว่าเฮ้ยผิวแบบ คืออยากผิวแข็งแรงขึ้นอ่ะ
อ่ะ
แล้วก็มาร์กหน้าเนี่ยคืออยากให้ผิวหน้าแข็งแรงขึ้นเนี่ยก็แนะนำเลยนะครับ
ก็คือช่วยฟื้นฟูถึงเซลล์ระดับเซลล์ผิวนั่นแหละแล้วก็เพิ่มความชุ่มชื้นให้กับผิวนะคะไม่ว่าจะเป็นที่มาร์กหน้าหรือโลชั่นนะคะก็จะเพิ่มความชุ่มชื้นให้กับผิวนะคะแล้วก็ ช่วยมีสารต้านอนุมูลอิสระเนาะคือทำให้แบบว่า ไม่แก่ก่อนวัยด้วยไม่ว่าจะใช้ไหนก็แล้วแต่นะคะเรื่องความขาวเนี่ยก็ช่วยให้ผิวกระจ่างใสขึ้นจริงๆค่ะแต่จะค่อยๆกระจ่างใสขึ้นเนาะไม่ใช่กระจ่างใสแบบไม่ใช่ขาวขึ้นทันทีจะค่อยๆกระจ่างใสขึ้นเพราะว่ามันเป็นธรรมชาติมากๆค่ะ
ใช่ ใช่เพราะว่าเขาไม่ได้ใส่สารเร่งขาวที่เป็นอันตรายต่อผิวพรรณนะครับผม
ใช่ใช่ใช่
ก็เลยว่าจะค่อยๆปรับสภาพผิวของคุณเนี่ยให้แข็งแรงแล้วก็ขาวใสขึ้นกระจ่างใสขึ้นนะซึ่งดีมากๆและที่สำคัญคือกลิ่นหอมมากๆนะครับผม
กลิ่นหอมมากๆนะคะเป็นกลิ่น สกัดจากดอกโมกและดอกกล้วยไม้ป่า
เอามึงเล่าเลยตอนขวบครึ่งมึงเป็นยังไง
กูก็แบบว่าเล่นนั่งเล่นของเล่น
มึงขวบครึ่งมึงแต่ขวบครึ่งมึงเล่นของเล่นได้แล้ว
มันเล่นได้ของเล่นได้แล้วนั่งเล่นของเล่นอะไรเงี้ยก็จะเป็นเหมือนแบบว่าเล่นเป็นลูกแก้วอะไรเงี้ยไหลตามราง
ของกูจ้ากว่ามึงเยอะ
แม่ อะไร
ขวบครึ่งนี่กูเริ่มกินลูกแก้วแล้ว กูเริ่มกินของเล่นแล้ว
<laughs> จริงปะเนี่ย
จริงติดคอ
แม่เป็นไงแม่ทุบ
แม่ก็จับความรถดันตรงเนี้ยมันก็ออกมาบางวันก็ออกเป็นลูกแก้วบางวันก็ออกเป็น
คือมึงกินทุกอย่าง
กูกินทุกอย่างตั้งแต่เด็กแล้ว มึงเห็นไหมลูกกระสุนปืนที่เด็กๆเข้าไปยิงเล่นกันอ่ะกูอ่ะ
คืน
เด็กๆอย่าทำตามนะครับแล้วพ่อแม่เด็กๆเนี่ยเวลามี
ห้ามทำนะ
ต้องระวังเด็กขาดอย่าไปวางนะครับเผื่อเจอเด็กที่มันนิสัยแบบผมตอนเด็กกูเนี่ยเอายัดเข้าจมูกแล้วก็สูดเข้าไปมันก็ไปค้างอยู่นี้ แล้วกูก็ร้องไห้เดินไปหาแม่
แล้วแม่ไม่เชื่อ
เชื่ออันนี้เชื่อเพราะมันติดอยู่อ่ะ ไอกระสุนลูกปืนอารมณ์มันก็ติดพี่สาวอะไรก็ช่วยเอาแหนบมาแงะออกได้อยู่
ได้ปะ
ได้กูนี่หลายอย่างมากชีวิตเนี่ยหงหูแก้วหงทะลุมาหมดแล้ว กูพูดเรื่องจริงไม่ถามประวัติกูได้โรงพยาบาลในโชคสี่อ่ะกูไปประจำเลย
โอ้โหสิ่งนี้คือไม่ได้ควรสมควรทำตามนะคะแต่แน็กทำมาหมดแล้วแต่อันนี้ไม่ควรทำตามพ่อแม่ต้องดูแลลูกดีๆนะคะ
ไม่ควรทำตามนะครับ ไม่งั้นลูกคุณจะโตมาเป็นแบบนี้ อย่าให้ลูกโตมาเป็นแบบนี้ครับเนื่องจากผมเนี่ยคือผมอยากมาพูดเป็นวิทยายานนะฮะ
<laughs> เป็นวิญญาณไม่ใช่
คือไม่แนะนำเป็นคำเตือนที่ว่าต้องระวังนะครับเด็กๆนะครับใครที่แต่คงไม่มีเด็กๆมาทำแบบกูแล้วนะ
วิทยาทาน มันไม่มีใครทำแบบมึงหรอกจริงๆส่วนใหญ่แล้วเขาก็แต่มึงไอ้แน็กก็บอกก่อนมันเป็นคนแบบมือไวมากๆแล้วก็เวลามันจะ
เนี่ยไวปะล่ะกูขายของอ่ะ
ลองขายของหนึ่งครับมันจะ
ไวแค่นี้เขาก็รู้แล้วเขาก็เชื่อแล้วว่ากูไวมาก
ไว มองไม่เห็น ไวจริงๆนะคะก็คือแบบว่าทำนู่นทำนี่ไอ้แน็กมันสนมากตอนเด็กๆนะคะก็ต้องเข้าใจนะคะ
ใช่
แต่ก็คือระวังดีๆนะคะเด็กๆอย่าทำตามเด็กๆไม่มีเด็กคนไหนดูมึงหรอกตอนเนี้ย
ใช่ แล้วถ้าเป็นพ่อแม่เด็กๆก็ต้องแบบวางของอะไรนะเด็กที่อยู่ในช่วงแบบกำลังโตตัวเล็กๆอ่ะต้องระวังเรื่องแบบหยิบจับลองเข้าปากอะไรเงี้ยอันนี้หลายคนต้องรู้อยู่แล้ว
ให้ วางไว้สูงๆใช่ใช่ใช่
แล้วก็ปลั๊กไฟอะไรเงี้ยที่ต้องระวังนะครับผมเพราะเด็กๆผมลองมาหมดแล้วจริงๆนะครับ
แย่ปะเคยแย่ปะ
โอ้แย่ไปแล้วปลั๊กไฟเนี่ยช็อตดิ
แล้วมันช็อตไหม ช็อตได้ไง
ตืดนี่เลยแล้วก็โอ้
บอกแม่ไหม
ไม่บอกไม่ได้เรื่องพวกนี้ตอนเด็กๆอ่ะ
ทำไมแม่ด่า
เดี๋ยวพ่อแม่ด่าดิ
อุ้ยแต่คือบอกว่าตอนเด็กๆเหมือนแม่ดุกว่านี้ป่ะแม่ป้าจี๊ดอะ
กูซ่ามาก
ป้าจี๊ดเป็นดุมากแม่แน็กตอนเด็กๆอะจำได้ว่าเหมือน
อ่ะเขาก็ต้องระวังเด็กไม่งั้นลูกเขาตายห่าพอดีเลย
จะดุกว่านี้ ไม่ใช่หมายถึงตอนเล่นแฟนฉันนะเหมือนแม่จะดุกว่านี้แต่ตอนนี้เหมือนแม่ใจดีมากเลยอะ
แม่เรียกว่าสัจธรรมไงปง
ไม่เขาเรียกว่าปลง <laughs> เคยดุเคยว่าบ่อยๆหลังๆเริ่มปลง
ปงปง มึงเคยเห็นเด็กที่ไหนเอานิ้วไปแหย่ปลั๊กไฟกูเนี่ยช็อตป้าบแรกปุ๊บ มันยังไม่พอกูเนี่ย ครบโวลต์แม่งหมดอ่ะ ปืดสองนิ้วนี่โคตรแรงเลยนะเว้ยหรือปลั๊กไฟที่แบบขาดคือเด็กๆไม่ควรทำตามอันตรายมากเลยบ้านผมเนี่ยคือเด็กๆกู
มึงทำทำไมเนี่ย
เด็กๆกูเป็นนักประดิษฐ์ไง
นักประดิษฐ์อ๋อ
กูชอบประดิษฐ์นู่นประดิษฐ์นี่แล้วก็เกี่ยวกับไฟฟ้าเนี่ยกู
เคยทำรถไอ้นี่ไหมรถแข่งไอ้เล็กๆอ่ะ
ทำหมดผมเนี่ยประดิษฐ์เนี่ยแล้วตอนเด็กๆอ่ะไม่มีตังค์ซื้อเฮลิคอปเตอร์บังคับกูต้องเอารถไอ้รถกระป๋องอ่ะตอนเด็กๆเขาเรียกรถกระป๋องอ่ะต้องเอารถกระป๋องอ่ะมาดัดแปลงมอเตอร์ให้มันตั้งแล้วเปลี่ยนนะแล้วเอาไม้ไอติมนะเว้ยมาทำเพื่อเป็นแบบเป็นเฮลิคอปเตอร์แทนอ่ะ
อืม ไอ้หมุน แล้วมันขึ้นไหม
ขึ้นแม่งขึ้นหมุนติ้วเลยตอนนั้นยังทำหางหลังไม่เป็นกับยังยุคนั้นยังไม่มี gyro ที่เอามาใส่แบบว่าเพื่อกูพูดยากไปแล้ว
อ่าบังคับทิศทางเหรอ
นั่นน่ะมาใส่ของเล่นอ่ะบังคับเพื่อให้มันแบบคุมง่ายอะไรเงี้ยกูประดิษฐ์คือตอนนั้นไม่มีตังค์ซื้อเฮลิคอปเตอร์
อืม
ไม่มีตังค์ซื้อเครื่องบินบังคับก็ต้องเอา ทุกอย่างจาก
อืม
เขาเรียกว่าเป็นแผ่นแบบว่าบอร์ดจากไอ้พวกรถบังคับเนี่ยมาประดิษฐ์เป็นเครื่องบินบังคับ
เออ
มาประดิษฐ์เป็นเฮลิคอปเตอร์บังคับแต่ว่าเฮลิคอปเตอร์เนี่ยทำยากก็คือ
นักประดิษฐ์นะเนี่ย
นักประดิษฐ์กูเนี่ยหนูน้อยนักทดลองแล้วก็นักประดิษฐ์ด้วยคือทำเครื่องบินบังคับเนี่ย บินว่อนเลยเว้ย
อืม
กูจ้าบมากตอนเด็กเนี่ยกูทดลองมาหมดแล้วคือถ้าจะทำเครื่องบินบังคับเนี่ยทำได้จากรถกระป๋องแต่พอจริงๆไปมายุคนี้ไม่ค่อยคุ้มเพราะว่าเดี๋ยวนี้เขาออกบอร์ดที่มันสำเร็จรูปมาแล้วให้คุณได้
ทดลองหมดแล้ว ก็คือเอาเครื่องบินบังคับไปเลยง่ายกว่าไม่ต้องประดิษฐ์แล้ว
ใช่เป็นแผงวงจรเปล่าๆมาแล้วคุณก็ทำโครงเครื่องบินที่พวกคุณอยากทำบินแล้วก็บินได้เลย
อ๋อ ไม่ต้องมาประดิษฐ์เอานู้นแสนนี้แล้วนี่คือมีพร้อมแล้ว
มีพร้อมแล้วนะครับผม
เดี๋ยวนี้ยังชอบสะสมเลยเครื่องบินบังคับอะไรอย่างนี้อยู่หรือเปล่าคะ
ไม่นะครับพอโตมาก็เห็นนะเริ่มเป็นสะสมใบพัดของจริงฮอเฮลิคอปเตอร์อะไรพวกนี้แม่งใบหนึ่งแม่งยาว6 เมตรบ้าง
มีแต่ใบพัดแล้วตอนนี้
เหลือแต่ใบพัดแล้วครับตอนนี้
แต่ก่อนมีเครื่องเดี๋ยวนี้เหลือแต่ใบพัด
แต่ก่อนมีเครื่อง ใบพัดเฮลิคอปเตอร์ใครอย่าหาว่าถูกนะครับใบหนึ่งเนี่ย
ใบหนึ่งเท่าไหร่
บอกไม่ได้เผื่อแม่ดูไลฟ์อยู่ <laughs> แต่เริ่มต้นผมจะบอกให้คุณจะไปซื้อใบพัดเฮลิคอปเตอร์มีตั้งแต่หลักล้าน
หลักล้าน
ถึงหลัก 4-5 แสนอะไรเงี้ย ถ้าคุณอยากได้ใบเฮลิคอปเตอร์
มึงนี่มึงบอกแพงที่สุดแล้ว
ไม่ใช่ของกูไม่ได้ซื้อ
อ๋อโอเคได้มา
ใช่คือหลายคนเนี่ยอาจจะอยากสะสมไงแต่ผมบอกว่าอย่าเลยนะครับผมไม่มีประโยชน์นะครับผม
แล้วใบพัดมึงจะสะสมทำไมมึงไม่มีเครื่องบินน่ะ
เดี๋ยวมึงหาว่ากูโม้
ใบพัดเนี่ยนะ
ใช่กูมีใบพัดเฮลิคอปเตอร์นอนในห้องนอนกับกูด้วย
โอ๊ย โอ๊ยแน็กไอ้มึงจะยกมาทำไม
มึงดูความยาวของมัน
ตั้งใจ
ไอ้ห่าเอ้ย
และอันนี้อันเท่าไหร่
อันนี้อันเท่านี้แหละ6 เมตรไม่ยาวไม่ยาวมาก
อันนี้ตั้งใจ
อันนี้หลักอะไรหลักอะไร
อ่ะ มึงระวังนะอ่ะ
กี่หน่วยกี่โอ๊ยแน็กมึงจะยกมาได้ยังไง
โอ้ยอันนี้ไม่กี่ร้อย แม่งเอ้ย
แล้วมึงจะยกกลับไปยังไง
อ่ะงั้นกูฝากมึงถือก่อน
โอเค
มึงถือไหวปะวะ
ไว้
อ่ะมึงถือไว้อ่ะ
โอเคได้เอาวางไว้พาดมา
เดี๋ยวหาว่ากูขี้โม้ว่ากูมีใบพัดเฮลิคอปเตอร์ในห้องนอน
มึงอย่าวางบนนั้น
มึงถือไว้อย่าให้ตกนะเว้ย
เออ
ไม่หนักเท่าไหร่หรอก
โอ้ยดักโอ้
เอา อ่ะ
โอเคจอดล้ม
ชิบหายแล้วห้องกู
โอเคได้
กูจะตั้งมันยังไงวะเนี่ยเอาเป็นว่าเพื่อนๆดูมันไม่ได้หรอก
อ่ะถือให้
เดี๋ยวกูไปเก็บก่อนแป๊บนึง
เอา อ่ะขยับกล้องไปขยับกล้อง
อ่ะกูเอาเก็บก่อนกูมาทำไมวะเนี่ย
มึงเดินเข้านี้ไปเลยมึงเดินทะลุนี้ไปเลย
เกิดมาเพื่อลำบาก
มึงจะซื้อใบพัดมาทำไมเนี่ย
เนี่ยแค่นี้แหละก็เป็นสุขใจแล้ว
ใบพัดเฮลิคอปเตอร์จริงๆทุกคนแม่งโคตรใหญ่อะแล้วแม่งเอามาไว้ในห้องนอนนะทุกคน มันเอามาทำอะไรวะ
ไม่ให้มึงถามนี่แหละ
เออ
แม่งเอ้ยอยากเห็นอะไรมึงอยากเห็นอะไรอีก
เหนื่อยไหม
มึงอย่าบอกเครื่องบินนะกูที่เกียจยกมานะเว้ย